จะมารีวิวของเล่นของน้องผมครับ นี่เดี๋ยวแกะกันเลย โชคดีนะ ของเล่น นี่ก็แกะ
แกะได้ไหมอ่ะ
แกะได้
อ่ะใบบุญช่วยช่วยพี่หน่อยเร็ว เออใช้ปากได้เหรอไม่เอา
ไม่ต้อง
เอามือก็ได้
ได้
เฮ้ยมันกำลังออกมาแล้วอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาเอาแกะด้วยแกะสิ เฮ้ยไม่ต้องใช้ปากขนาดนั้นพี่พี่ไม่ไม่เอาไม่เอา
โอ้ โคตรใหญ่
อย่าเอาปากกัดสิ
เลยโอ้โห
โอ้โหโชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อยสิเอาเอาโชว์หน่อยมาทางนี้มาทางนี้ มาทางกว้างๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วางลง
นี่
ตั้งขึ้นสิ
เนี่ยดูสิ
ตั้งขึ้นสิ
นี่ นี่นะครับ นี่นะคะได้ประมาณ นี่นะ หนักหนึ่งแสนนะครับ
โอ้โหอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำอะไร แกะก่อน
ทำกับข้าวนะ ถ้าทำกับข้าวทำการแกะ
อ่ะ แกะดีๆแกะกล่องดีๆครับ แกะอ่าแกะเทปใสออกก่อน
คุณ
อย่าให้ขาดโอ้เรียบร้อย เอาไม่เป็นไร ดึงออกมา มันมีอะไรบ้าง
เอาทิ้งเฮ็ดหนังเอาทิ้งเฮ็ดหนัง
เอา มันมีอะไรบ้างเอา
เอาต้องประกอบ
โอ้โหมีเยอะแยะเลย โอ้โห
นี่เดี๋ยวใช้
อือหือเทละ
อะไร อาหารล่ะ
โอเคเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะ
แกเองก็แก